ตอนนี้เราก็ มาฮอดบ้านสวน อันนี้คือสวนสินอุดมทรัพย์นะคะ เขาก็จะมีบ่อน้ำ อยู่ทางหน้า หนึ่งบ่อ ข้างนี้อีก หนึ่งบ่อ เก็บไว้เพื่อการเกษตร นี่กำลังสิเข้าบ้านสวน ค่ะ นี่สิมาเก็บบักนาว เห็นไหมคะ มะนาวเยอะมาก อันนี้คือปลอดสาร อันนี้คือบักนาวปลอดสารมีได้เลยใหญ่ๆเต็มกำมือ อันนี้ผักติ้ว ยอดกำลังงาม ค่ะ หลายต้น เราจะพาชมสวนนะคะ สวนนี้ก็ติดกับวัดทุ่งเศรษฐีค่ะเห็นไหมคะมหาเจดีย์สวยงาม ค่ะ อันนี้บักนาว ลูกใหญ่มากๆเลย ปลอดสาร พวกนี้ไม่ได้ใส่ยาเลยค่ะ ปลูกแบบธรรมชาติ งามตามธรรมชาติ อันนี้ก็ ต้นอะโวคาโดค่ะ อันนี้ก็ปลูกเอง อันนี้บ้านสวน สินอุดมทรัพย์ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งบกม่วงนะคะ โอ้ บกม่วงของเฮา ดกแบบสวยงามเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันลีอยู่ในใบนี่มีแต่ลูกนะคะ นะคะ เต็มต้นแล้วค่ะ โอ้โห งานนี่ก็ สิพยุงงาพ่อไหวแล้วค่ะ สิพยุงงาพ่อไหวแล้วค่ะนี่ก็ได้ ป้าโถดกคักดกแน่ ดกคักมะเขือเปราะก็มีค่ะนั่นนะ อันนี้เขาเจ้าจะเอิญพันลิ้นงูเห่าอะค่ะเพราะว่าเขาจะลูกใหญ่แล้วก็ยาว อันนี้เขายังไม่ได้โตเต็มที่นะคะ นี่ค่ะ เขาจะลูกใหญ่ลูกยาวมากเลย อ่ะเด็ดให้เบิง เด็ดให้เบิงค่ะว่าเขาใหญ่ขนาดใด นะ ค่ะ นี่เขาก็สิ มาเก็บมะเขือ มะเขือเปราะนะคะ อันนี้คือต้นมะเขือ อันนี้คือ ผักอีตูโหระพา นะคะมะเขือ พริก พริกตะไคร้ นี่แหละค่ะ แล้วก็ นี่ อันนี้ ผักนาวโฮ มะม่วงหาวมะนาวโฮ อันนี้ก็ ดอกสลิดค่ะ พอได้ เก็บกินค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะออกดอกเป็น ช่อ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  นะประมาณนี้ค่ะ สดๆจากสวนเขา ให้เห็นสดๆเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ ดอกสลิด สดๆเขาก็สิเป็นพืชแบบ พึ่งพาซึ่งกันและกันค่ะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นดอกอัญชันค่ะ ดอกอัญชันก็เป็นยาคือกันเลยค่ะ เราจะเดินเข้าสวนมะม่วงแล้วนะคะ มะละกอ ต้นนี้เหลือแค่บ่กี่ลูกค่ะ นี่ก็คือบักม่วงอยู่บ้านสวน ก็จะมีหลายพันธุ์ ค่ะ อันนี้ จะจนวางาแล้วกองค่ะมึงดูค่ะ เราลากไปน้ำดินเลยค่ะ คุณนะ หลายค่ะ ผู้ใดสนใจมาเหมาสวนใดเด้อค่ะ ให้ราคาพิเศษ คุณนะ เก็บเอาไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ ดอกกระดนค่ะ งามงาม สวยงามอีหลี ต้นกระดน ย้อนเขากับพ่อกินกับแก้วแซ่บๆอะค่ะ โอ้ กินเมียงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เมียงไหม ป้าโถ งามคักคุณนะ อันบ่รู้ว่า ดอกน้อยๆนี่เขากินได้บ่ เขางามคักเลย ค่ะ มดแดงนี่เจาะเบิ่งได้บ่นอแล้วมีไข่บ่ค่ะมีไข่แง่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องว้าย คุณน่ะโอ้แตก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 มาแล้วมีไข่บ่ขอโทษทีเด้อ อันนี้หมกม่วงอกล่องค่ะ อกล่องวันนี้เขามาสอยเอาอยู่ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ มาเก็บยอดกระโดนน้ำ ค่ะ อันนี้ก็เป็น ทีหน้าค่ะ เพิ่งถมที ข้างในก็จะเป็นเข่า เขียวงาม ค่ะ อันนี้ก็จะบานสวน โอ้พระอาทิตย์กำลังดีเลย โอ้โห รับแดดพอดีเลยค่ะ อันนี้คืออาหารกลางวัน ทำวันต่อวันค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ไก่ ค่ะ อันนี้คืออาหารกลางวัน ของเฮา บัดที่นี่ ต่อไป เมนูต่อไปคือต้มไก่ ต้มยำพวงไข่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูต้มยำพวงไข่ เห็นปะคะว้าวจัดจาน สมุนไพรล้วนๆว้าว อันนี้คืออาหารมื้อเที่ยงเฮ็ดกินอยู่บ้านเจ้าของค่ะ เพราะว่าเช้าไปเฮ็ดให้อาม่ากินแล้ว อันนี้ก็เลยเฮ็ดกินอยู่บ้านเจ้าของ เผ็ดเผ็ด โอ้ยั่วยั่วสะใจเลย แล้วก็ ก็จะ อันนี้ข้าวเหนียวดำ กับข้าวเหนียว บ้านเฮา แช่ไว้ อันนี้บักนาวก็มาจากสวนค่ะสวนเจ้าของเอง อันนี้ก็จะเป็นครัวน้อยๆในบ้านเจ้าของ เนาะ กะสิบ่ใหญ่สักเท่าใด กะพออยู่ สามคนพ่อแม่ลูก จ้ะ โอเค